ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
เท่าไหร่ถึงว่า
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านใน
ปล่อยถึงได้30 ล้านแย่แล้วนะ
ไม่ยืน ขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับของชั่วคราวขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
90 ล้าน
Attention, please move inside the train away from door area. Do not lean against stanchions, poles,
90 ล้าน
or handrails while standing. Thank you.
ไม่ชอบคิดว่า 90 ล้านของเขา90 ล้านของเขานะบริษัทกำไรเหลือเท่าไหร่บริษัท90 ล้านนะนะสุดท้าย
สถานีต่อไปพญาไท ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ที่สถานี
เอากำไร
Next station พญาไท Interchange with Airport Rail Link.
กำไร3 ล้านไม่ถึงจริงเดียวเลยได้3 ล้าน
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพาย